สวัสดีครับวันนี้เราสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มใส่ไก่ ให้ทุกคนกินนะครับ
ไปหายแล้วมีหยังแน่
แม่เตรียมไว้ให้แล้วอย่างแรกอันแรกก็คือมีหัวหอมกับพริกแห้ง อ่ะแล้วก็อันที่สองก็คือ ไก่ นี่อันนี้คือเส้น
น้องไม่สม
มา เส้นหน่อไม้ส้ม
อืม
แอมผักผักอีตูกับ
ต้นหอม
ต้นหอม
กับใบ
เตย
โอ้ ใบบักกูดเออ แล้วก็ตะไคร้ อ่านี่นี่ตะไคร้นี่ตะไคร้อ่ะ เอาเริ่มเริ่มเริ่มบัดนี้ตำพริกเลยลูก ตำพริกเลย รับตาให้ยังไง
ยันยันบักพริกมันกระเด็นใส่ตาครับแรกข้าวเทน้ำลงไปก่อนนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย น้ำเดือดแล้วทุกคนโอ้โห
ใส่บักพริกลงไปบัดนี้
โอ้ น้ำน้ำไหล
เปิดฝาหม้อลูก เอออันนี้แล้วแม่สิใส่ให้เอง
โอ้ยฮ้อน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 
ใส่ลงไป
ฮ้อน โอ้ย
เราก็ใส่อันนี้
โอ้ย อืม
เอ้ยปิดฝาบัดนี้ปิดฝา
ฟ้าฟ้าอยู่ไหน
ใส่ใบบักกูดลงน้ำเนี่ย
นี่ใบบักกูดนะครับ ตอนแรกยังบอกว่าใบเตยอะ
ใส่ลง ปิดฝาไว้ หม้อเดือด
ต่อไปเฮาก็ใส่ไก่ลงไปเลยหม้อเดือดแล้วนี่ใส่ลงไป
อ่า เออเดี๋ยวแม่ใส่ให้เองก็ได้มันมันสิเด่นใส่เจ้าของ ไป
มาน้องเอาโลมาแล้ว
อืม เอาโลมาแล้ว
ใส่หุ้ย โอ้ย ขอใส่ขอใส่แน่น้องเอาโลมาแล้ว
อืม นั่นเฮียเออ
โอ้ย
ใส่หน่อไม้ส้มลงไปแล้วอ่ะเอาใบบักกูดลงไปเนี่ย
โอ้ใบมะกรูด
เนี่ยแม่ใส่ไปแล้วละรอบนึงอ่ะ อ่ะลืมใส่ ใส่นี่
เห็ดไข่มันด้วย
นี่ใส่นี่นะ เกลือหน่อยนึงเนาะ
โอ้
เออ
เอาเอาหลายหลายรส
โอ้ยมันก็เข้มใส่เกลือเขาแล้ว อืม ต่อมา ใส่นี่ลูก อืม
ใส่รสดี
ผงนัวครับ อืมใส่ลงไปโลดเออ ต่อมาใส่นี่ครับ
ใส่หยัง
นี่รสดีของแท้ครับ รสดีของแท้แน่นอน นี่
นี่ใส่ลงไป
อ่าแล้วก็ใส่น้ำปลาลง อืมมันสิเข้มบ่ลูก
โอ้ย บ่เข้มหรอก
มันเข้มก็สร้างเนาะ เข้มกินเลย ต่อมาก็ใส่น้ำปลาร้า
สายบอกว่าตอนนั้นจิตใจเปื่อย
ใส่เปื่อยตีกระซ้ำมัน
มัน นี่ใส่น้ำปลาร้าให้มันนัว
อ่ะ อืมใส่เข้าไปลูกอู้ ปิดไว้บัดปิดฝาไว้บัดนี้ลูก ปิดฝาไว้ก่อนบัดเออ
นี่
หมูอ้วน
ไฟเลย
ชิม ชิมชิม เอาแม่ ตะหลิวอ่ะ เออทับพี่ทับพี่ เบาก่อนเด้อ
อืม โอ้แซ่บ
ใส่ผักบัดนี้ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อย คนบัดนี้ลูก จับหูหมอน้ำ เออนั่นล่ะ เออแล้วก็เอาฝามาปิดบัดนี้ นั่นล่ะครับ